Has been defeated.
เอามาดิเพื่อน โอ้โหตาย
Your team has destroyed a tower. Tower.
โอ้โหชิบหายควยละควยละ
You
โอ้โหแตก
defeated. An enemy has been defeated.
เออ กูตาย เออเอาดิยิงฟรีอ่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องออฟนะครับ วันนี้ จะมา ซื้อ skin นะครับของปิโป้ นั่นก็คืออิจิโกะนั่นเองไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ นี่ ซื้อเลยไม่ต้องพูดมาก เนี่ยซื้อโชว์เลย โอ้อย่างเท่ครับ อันนี้ยังไม่ได้นะเนี่ย ไป ลงแรงโชว์เลยไป ลุยกันเลย เราก็ต้องเลือกเลนซะก่อน เลย คลิปนี้ไม่พูดเยอะนะคลิปนี้
Your team's turn to ban.
มาแล้ว แบนเดี๋ยวเพื่อนแบนบอลเลนนะบอลเลนแบน
Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick.
โอ้ my god
Second remaining.
เอาทุกคนเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
Arena of Valor.
ไปกันเลยเรา
Prepare to engage.
คืออะไร
Enemy
แล้วมาเอาซานิสมาทำไมวะเนี่ย
backup. Respawn.
โอ้แย่ ตายละ
意味がねえんだよ。
สานิสโลมโอ้ my god พระเจ้า อ้าว อ้าวเฮ้ย ไม่ช่วยเพื่อนมึงหน่อยดิเวไอ โอ้ไม่สู้ไม่สู้อี
First blood.
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนี้วะ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ชิบหาย ไปไม่เป็นเลย
An ally has
โทษทีเพื่อนโอ้โหดูไม่ทัน โอ้ทำอะไรเกรงใจ skin หน่อยดิ โอ้ ชิบหายละ โอ้ ตียังเลยเนี่ย แม่ง
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้มาแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ย
Attack Dragon.
เนี่ยมันอยู่ในเนี่ย มาเวทป่าเนี่ยเพื่อนเอาดิเพื่อนจัดการดิ
Keep an eye on our Sage Golem. Slayer has been defeated.
ป่าทำอะไรวะนะ อ๋อมังกร เฮ้ยจิมหายละ โอ้โหตาย อ๋อป่าทำอะไรวะโอ้โห จับยืน โอ้ไม่มาดูเพื่อนเลย อะไรครับเนี่ยสวย
Has been defeated.
Tower.
เอาดิ
Attack the enemy. Errol.
An enemy has been defeated.
เอ อ สวย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย ต้องอย่างนี้ เอากูไม่ได้ฆ่าไอ้เหี้ยโอ้
Ally has been defeated.
แย่งคิวหมดเลยเนี่ย โอ้โห โอ้สวยสวย
Enemy
โอ้โหตาย
kill.
ชิบหาย โอ้ my god
Retreat!
เอาซานี่มึงไม่เป็นโลมาเพื่อน ไปมึงยืนเล่นไป
Need help.
อะไรวะ คืออะไรวะ
Enemy ultimate.
Attack the enemy, Krixi. Keep an eye on our Sage Golem.
เอ้ยซานิสมึงเป็นควยอะไร
An ally has been defeated.
เดินตามจังวะเนี่ย
I need backup.
มึงก็ไปซับ แครี่มึงสิ โอ้โห
Advance on the enemy. Violet.
โอ้โหเออ ตายกูตายไม่ได้ค่ะ
Enemy onslaught.
เดี๋ยวซับเอง
Slayer has been defeated.
そのためにならこの命をかけてやるよ。上等見せてやる。
An enemy has been.
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเหี้ย
You have been defeated.
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
ฮ่าฮ่า
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
เอามาดิเพื่อน โอ้โหตาย
Ally has been defeated.
ทีม อะไรวะเนี่ย
Retreat!
Enemy double kill. Enemy onslaught. Shut down.
Pursue the enemy.
อะไรวะ
An enemy has been defeated.
จี้
来ねえならこっちから行くぞ。
An enemy has been defeated.
โอ้อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
Retreat!
A tower.
โอ้โหชิบหายควยละควยละ
You have been defeated.
โอ้โหแตก
Retreat!
An
เอาดิเอาป้อมมา มึงจะพิมพ์หาป้ามึงไง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เออ กูตาย เออเอาดิยิงฟรีอ่ะเออแค่นั้นแหละ
Enemy ultimate.
Attack the enemy. She.
โอ้โห
俺は誓ったんだ。
เอาของกูหมดเลย มูลาดร้อนนี่ มูลาดหัวร้อน มา มาดิ
この手でぶっ潰す。
โยนอะไรมึง
勝たなきゃ意味がねえんだ。
อะไร
An ally has been defeated.
โอ้โอ้โอ้ เหี้ย
Retreat!
โอ้โหตายเหี้ยเรียบร้อย
Retreat!
An ally has been defeated.
โอ้โห มึงดูเคดิ
I need backup.
โอ้ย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 เหี้ยเหี้ยเหี้ย
Defeated.
来ねえなら
โอ้โหรีเลือดไม่ทันไอ้เหี้ย
Nice assisting.
โอ้โห
Enemy double kill.
I need backup.
Enemy double kill. Enemy triple kill. Aced. Your tower has been destroyed.
แพ้ report ด้วยนะอย่าลืม carry ไก่ ขยะแรงโอ้โห ขยะแรงก็มา ไปเลยมึงไงเหี้ยสองไอ้ตัวอีกซานี่ไอ้ควย โยนเกมไปเลยมึงอะ เฮ้ยมึงอะ สัส นี่ก็ไม่เล่นหาอะไรเลยไปมึงอะ พูดจาไม่เหมาะสมไปหนึ่ง โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อจะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ไปละ ปวดหัว